ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดน่าน สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่เลขที่ 3 หมู่ 11 ตำบลชัยสถาน อำเภอเมือง จังหวัดน่าน บริหารงานโดยนางปวริศาสิงห์อุดร ผู้อำนวยการสถานศึกษา นายณรงค์กรสิงห์อุดร และนางธนิดามีศรี รองผู้อำนวยการสถานศึกษา ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดน่าน เป็นหน่วยงานที่ให้บริการด้านการจัดการศึกษาพิเศษสำหรับเด็กพิการทางการศึกษาทั้ง 9 ประเภท ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน 174 คน ให้บริการใน 4 รูปแบบ ได้แก่ ให้บริการที่ศูนย์การศึกษาพิเศษในรูปแบบไปกลับ ให้บริการที่บ้าน ให้บริการที่หน่วยบริการประจำอำเภอ และให้บริการในศูนย์การเรียนรู้ในโรงพยาบาลน่าน ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดน่าน มีการจัดนิทรรศการเพื่อเทิดพระเกียรติ สถาบันพระมหากษัตริย์ในสถานศึกษาที่ชัดเจน มีการประชาสัมพันธ์ส่งเสริมเกี่ยวกับค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการในสถานศึกษาที่ชัดเจน โดยจัดทำป้ายนิเทศ ประชาสัมพันธ์ ตลอดจนการจัดกิจกรรมเนื่องในวันสำคัญต่างๆของไทย มีนโยบายความปลอดภัยในสถานศึกษาเป็นลายลักษณ์อักษร และมีการประกาศนโยบายได้เห็นอย่างชัดเจน มีแผนงานโครงการด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา และมีการวางแผนด้านงบประมาณไว้ในแผนปฏิบัติการประจำปีอย่างชัดเจน มีบุคลากรผู้ดูแลรับผิดชอบด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาอย่างชัดเจน อย่างเช่น คำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดภัย คำสั่งแต่งตั้งครูเวรประจำวัน เวรรักษาการ มีคณะทำงานหรือคณะกรรมการความปลอดภัยของสถานศึกษาที่ชัดเจน มีคู่มือการดำเนินงานความปลอดภัย แนวทางการดำเนินงานความปลอดภัยของสถานศึกษา สอดคล้องกับนโยบายสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ จัดทำแนวทางการเตรียมความพร้อมการเปิดโรงเรียน มีการจัดอบรมให้ความรู้สำหรับครูและบุคลากรเกี่ยวกับความปลอดภัยในสถานศึกษา จากการประเมินความพึงพอใจของโครงการ พบว่าผู้บริหารครู บุคลากร มีความรู้ทักษะเกี่ยวกับความปลอดภัยเพิ่มขึ้นร้อยละ 6 มีการอบรมให้ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้น อย่างเช่น การช่วยเหลือเมื่ออาหารติดคอ การช่วยเหลือเมื่อเด็กตกน้ำ การทำแผล การบรรเทาอาการเจ็บปวด และการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยที่เหมาะสม มีโครงการหรือกิจกรรมการดำเนินการเพื่อรักษาความสะอาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อยในสถานศึกษาที่ชัดเจน และมีประสิทธิภาพ อย่างเช่น โครงการจัดสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ มีการดำเนินกิจกรรม Big Cleaning Day อย่างต่อเนื่องเป็นวัฒนธรรมขององค์กร โดยจัดทุกวันศุกร์สัปดาห์ที่ 2 ของเดือน มีการดูแล สำรวจ ตรวจสอบ สภาพความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยมีการสำรวจวัสดุอุปกรณ์ที่ชำรุด มีการปรับปรุงซ่อมแซม ให้พร้อมใช้งานและมีความปลอดภัยต่อผู้ใช้งานด้วย มีอุปกรณ์ป้องกันอันตรายของเครื่องจักรเครื่องมือในสถานศึกษาอย่างครบถ้วน และมีประสิทธิภาพ อย่างเช่น ฝาครอบใบมีด เครื่องตัดหญ้าฝาครอบใบเลื่อย ฝาครอบสายพาน หรืออุปกรณ์ช่างต่างๆ เป็นต้น มีการจัดทำระบบป้องกันอันตรายจากไฟฟ้ารั่ว โดยการต่อสายดินกับอุปกรณ์ไฟฟ้า รวมถึงการตรวจสอบและบำรุงรักษาให้อยู่ในสภาพดีพร้อมใช้งานอยู่เสมอ มีระบบป้องกันและระงับอัคคีภัย โดยติดตั้งถังดับเพลิงในจุดต่างๆของสถานศึกษา มีสัญญาณแจ้งเหตุกรณีเกิดเพลิงไหม้ มีแผนป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษาที่ชัดเจน และเตรียมความพร้อมอยู่เสมอ นอกจากนี้ยังขยายผลไปยังบุคลากรที่ปฏิบัติหน้าที่หน่วยบริการประจำอำเภอ โดยมีการจัดทำแผนฉุกเฉินเผชิญภัยพิบัติในหน่วยบริการของตนเองด้วย มีการดำเนินการฝึกอบรมดับเพลิงขั้นต้นในสถานศึกษาสำหรับผู้บริหารครูบุคลากรทางการศึกษาทุกคนเป็น100% โดยมีการฝึกอบรมขั้นต้นทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติอย่างต่อเนื่องทุกปี มีการฝึกเข้าระงับเหตุเพลิงไหม้ การปฐมพยาบาล และการอพยพหนีไฟ มีโครงการการบริหารจัดการลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติในสถานศึกษาเป็นประจำทุกปี ทำให้สถานศึกษามีความพร้อมในเรื่องของการวัสดุอุปกรณ์ในการเข้าระงับเพลิงไหม้ มีการกำหนดทางหนีไฟ กำหนดบทบาทหน้าที่ของครูและบุคลากรในแผนอพยพหนีไฟของสถานศึกษาอย่างชัดเจน นอกจากนี้ยังมีการจัดทำแผนการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำ แผนการช่วยเหลือเด็กกรณีอาหารติดคอ แผนการช่วยเหลือเด็กกรณีตกน้ำ และแผ่นดินไหว มีห้องพยาบาลที่ชัดเจน มีความสะอาด และอุปกรณ์ในการปฐมพยาบาลเบื้องต้นพร้อมใช้งาน รวมทั้งกำหนดผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน มีมาตรการป้องกันการเกิดโรคระบาดหรือโรคติดต่อให้กับบุคลากร เช่น การจัดทำคู่มือการปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดโรคโควิด -19 โรคติดต่อโดยยุงลาย มีการจัดแยกห้องส้วมแบบแยกชายหญิง และอ่างล้างมือสำหรับนักเรียนและบุคลากรที่ชัดเจน เป็นไปตามกฎกระทรวงฉบับที่ 63 พ.ศ. 2551 และออกตามความในพระราชบัญญัติควบคุมอาคาร พ.ศ. 2522 มีการจัดตู้น้ำดื่มที่สะอาด และเครื่องกรองที่มีมาตรฐานจำนวน 4 จุด ซึ่งเพียงพอและเหมาะสมต่อจำนวนนักเรียนและบุคลากร มีการจัดที่รับประทานอาหารและที่พักที่เหมาะสมและถูกสุขลักษณะ มีการจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม มีความปลอดภัยเอื้อต่อการเรียนรู้สำหรับนักเรียน ทั้งยังให้ความสำคัญกับการจัดสภาพแวดล้อมพื้นที่อาคารที่เหมาะสมต่อการให้บริการสำหรับคนพิการ อย่างเช่น การจัดห้องเรียน มุมเรียนรู้ ระบบแสงสว่าง ระบบระบายอากาศ ทางลาด ราวจับในอาคารเรียนและในห้องน้ำเป็นต้น มีมาตรการเพื่อความปลอดภัยเกี่ยวกับสารเคมีในสถานศึกษาที่เหมาะสมและปลอดภัย มีการรับฟังความคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาจากครูอาจารย์ นักเรียนและมีการนำไปปรับปรุงแก้ไข มีการจัดเก็บข้อมูลสถิติอุบัติเหตุ หรือการเจ็บป่วยในสถานศึกษา และวางแผนป้องกันที่เหมาะสม มีการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมและกระตุ้นเตือนจิตสำนึก ความปลอดภัยในสถานศึกษาในรูปแบบต่างๆ ที่เหมาะสม อย่างเช่น การรณรงค์ประชาสัมพันธ์การงดสูบบุหรี่ในสถานศึกษา 100% การรณรงค์สวมหมวกนิรภัย การคาดเข็มขัดนิรภัย การรณรงค์ป้องกันโรคไข้เลือดออกเป็นต้น มีหนังสือตำรา หรือมาตรฐานเกี่ยวกับความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสิ่งแวดล้อมในการทำงาน เพื่อใช้ในการศึกษาค้นคว้าการเรียนรู้ของบุคลากรและชุมชน มีการส่งเสริมและรณรงค์ความปลอดภัยในเรื่องของการเดินทาง โดยให้บุคลากร ผู้ปกครองและผู้มาติดต่อราชการคาดเข็มขัดนิรภัย และสวมหมวกกันน็อกทุกครั้ง มีการสร้างความร่วมมือและกิจกรรม การดำเนินงานระหว่างชุมชน หรือผู้ปกครอง หรือหน่วยงานภาครัฐ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยได้รับความร่วมมือจากสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย องค์การบริหารส่วนตำบลชัยสถาน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านปางค่า รวมถึงโรงพยาบาลน่าน ชุมชน และผู้ปกครอง เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในสถานศึกษา นอกจากนี้ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดน่าน ยังมีการจัดตั้งชุมนุมหนูน้อยปลอดภัย เพื่อสร้างวินัยและวัฒนธรรมเกี่ยวกับความปลอดภัยในสถานศึกษา จะทำกิจกรรมเกี่ยวกับ กิจกรรมป้องกันและควบคุมแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย กิจกรรมขับขี่ปลอดภัย กิจกรรมหนูน้อยพิชิตขยะ และกิจกรรมเส้นทางสู่ขยะ เป็นต้น